สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ พามาเที่ยวลำพูนนะครับผม ร้านกาแฟและร้านอาหารนะครับใหม่ๆในลำพูนพูนครับจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมร้านแรกที่เราจะไปคือร้าน Joy Space ครับ ไปไปชมกันเลย ให้เวลาลองชิมเฟ ชิมแฟไหม
มันเป็นอะไรเนี่ยกาแฟเสิร์ฟแก้วเย็น
เออ
กินง่าย อร่อย ไม่ได้หวานมากเพราะเราลดหวานเนาะ
ใช่
เป็นไงคะ
นี่อร่อย อร่อยกินง่าย
อืม
ร้านกาแฟสวยดีอยู่ชั้นสองอ่ะด้านล่างเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เอ
ฟังดูวินเทจวินเทจ
อืมเป็นตึกเก่าอ่ะเป็นตึกเก่า ครับ นี่เอสช็อต เอสช็อตข้ออ่อนนะครับ
เป็นรสแบบโบยชอบกิน
น้องเป็นข้ออ่อนไง แต่แบบไม่ได้อ่อนมากไม่ได้เปรี้ยวมาก
เวลากลืนก็จะหวานหวาน
เออมันก็คือว่าเมล็ดก็ยังดีอยู่ อืมมีนั่งชิลริมด้านนอกนะ อืมระเบียงข้างนอกก็ อยู่ใกล้สถานีตำรวจ ด้านล่างเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ลอง จากร้านกาแฟมาก็มากินก๋วยเตี๋ยวด้านล่างนะครับราชานุโด สั่งมาหา
จะนั่งได้
อืม
หรือจะเลือกเส้นเลือกเนื้อสัตว์เองก็ได้
อืม ครับผม
ใส่อะไรอ่ะใส่ลูก
มาเลย
มาแล้วไม่ได้ใส่ผงชูรสแต่ใส่รสดี
อ่าอันนี้เนื้อนะครับ อันนั้นแห้ง
แห้งรวมหมู อุ้ย กินตับก่อนละกัน อืม หลับแบบชุ่มๆไม่เหมือนขาว
อ่าเป็นก้อน
มันเป็นก้อนก็แห้งไงต้องคลิก แต่ก็อร่อยนะ
เนอะ
อันนี้ตัวสั่งอะไรนะรวมเนื้อใช่ไหม
เรียกรวมเนื้อ เนื้อดูดีด้วย มีเอ็นแก้ว
อืม นี่เขา
เอ็นแก้ว มีเนื้อสด ลูกชิ้นเนื้อ ชิมน้ำ ออกน้ำตกหน่อยๆเลย
เป็นน้ำตกค่ะ
อืมกลมกล่อมกลมกล่อม ออกเค็มนิดนึงเค็มเผ็ด
อ่ะลองชิมเนี่ยอันนี้น้ำแบบที่เขายังไม่ปรุง
อืมอร่อย แล้วก็หวานหวานชูรส นี่
นี่เขาเรียกเอ็นแก้วเหรอ
อืม ลูกชิ้น
ชิ้นก็คือลูกชิ้น โอ้เออโอเคโอเค เป็นไง
อืมอร่อย ร้อน <laughs> อร่อย
อ้าวก็เพิ่งทำมา
อร่อยเนาะเส้นดีเนาะ
อืม
เนื้อ
เป็นไงบ้าง
นี่ ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ ถือว่าผ่านใช้ได้ ขอตัวไปกินก่อนนะครับ บาย อิ่มแล้วครับผมเตรียมไปต่อ ไปต่อที่ไหน ไม่รู้
ไปวัดก่อน
<laughs> เอาไปวัดก่อนโอเคเดี๋ยวไปวัดก่อน
ค่อยว่ากัน
ไปวัดก่อนครับผม
มาถึงวัดหริภุญชัยกันแล้วค่ะ วันช่วงนี้มีงานแขวนโคมพอดี
เอ่อ
แต่ว่าจะไม่แต่ว่าจะไม่คึกคืนเหมือนทุกปีเนาะเพราะเป็นโควิด
ไป เอ่อ ไปไหว้พระกันเถอะ ในวัดก็เย็นๆนะ
เรานั่งตรงประตูพอดีลมมันเลยเข้าแต่ประตูวิหารอยู่ตรงนี้ คนปกติวัดหริภุญชัยคนจะเยอะมากเนาะแต่ว่าวันช่วงนี้มันโควิดด้วย คนก็เลยน้อย ปกติแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเอารูปแขวนโคมปีที่เราเคยมามาแปะดิ คนจะมาแขวนโคมกันเยอะสุดๆเลยแบบตรงที่แขวนโคมก็จะมีโคมเต็มไปหมดแต่ตอนนี้ก็คือมีแบบนิดๆหน่อยๆหรือว่ามันเป็นช่วงเพิ่งเริ่มเทศกาลเริ่มงานเขาก็ไม่รู้เรามาแบบ
ไม่มันเพิ่งเริ่ม
เหรอเรามาแบบงง
อืม ไม่มันเพิ่งเริ่มตุลาแต่ว่า
ๆเหรอ
มันแขวนโคมไปได้เรื่อยๆจนถึงนู่นลอยกระทงนู่น เออจนถึงสิ้นปีนู่นบางทีอ่ะ ก็ต้องรอสักพักนึง
อันนี้เรา
ช่วงนี้โคมยังไม่เยอะอันนี้เรามาแบบก่อนต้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 นนะ อืมโอเคถ้าใครอยากมาแขวนโคมก็มาที่ลำพูนได้นะหลายวัด ก็วัดอะไร
ค่ะ
พระแม่จามเทวีก็มีนะแขวนโคม ฮะแต่หลักๆก็จะเป็นวัดหริภุญชัย
อืม
นะครับผมโอเคเดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆแล้วก็
เดี๋ยวเราจะไปแขวนโคมกัน
เขียน
อันนี้มันเริ่มวันไหนละคะงานแขวนโคม เมื่อวานอ๋อ
อ๋อเริ่มต่อมา แหมเห็นไหม
เพิ่งเริ่ม
แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึงเมื่อใดครับ ตุลา แหม ยังเป็นเดือนปูน
เขียนชื่อ
เขียนที่ เขียนยันก็ได้
ไม่เอา
แต่แต่แต่ เอาตะขอไปด้วย
เขาเกี่ยวกันยังไง
หืม ยังไงก็ได้เป็นตะขอตะขอตัวเอสอะเออมัน
เอาอย่างนี้ใช่ไหม
ยังไงก็ได้ ใช่
เรียนบีบเข้าอีก
อืมอืม ไปหยิบไม้หยิบไม้ ถอยเลย ฮะ ใช่เลี้ยว
แล้วมันแล้วมัน
อย่างนี้อย่างนี้
อย่างนี้
อย่างนี้ก็ได้
มันก็จะร่วงสิ
ไม่รู้
จริงเหรอ
ไม่ไม่เอามาที่ก่อน ถือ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 
งั้นเบิร์ดเป็นคนแขวนอะ ทำยังไงทำไม่เป็น อ่ะทางนี้ที่ที่มันลงลง
นี่
โอ้ยทำไมแขวนทำไมมันดูง่ายจัง เยี่ยมไป
เราก็ไหว้แล้วก็ อาริกาโตไซมา
สาธุ <laughs> กวนละ
ใช่ ไหว้แขวนโคมเรียบร้อยแล้วครับ
ไป จบจากแขวนโคม
จบจากแขวนโคมนะครับวัดหริภุญชัยนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านกาแฟอีกที่หนึ่งนะครับร้าน keep hq นะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะครับ บาย มีร้านคราฟช็อกโกแลตด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้มากิน เราไม่ไปกินไอติมกัน ไป ดักเด็กดักเด็กดักเด็ก กินติมกินติมกินติม เนี่ยแต่สั่นกระดิ่ง ซื้อไอติมสั่นกระดิ่งเรียก
คุณคุณลุงเดี๋ยวคุณลุงออกมารับแบ็ค
อ๋อ นี่นะครับไอติมกะทินะครับถ้วยเล็กยี่สิบถ้วยใหญ่เจ็ดสิบ นะครับหนึ่งโลนี่ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ
เอาไอ
เอาแบบไหนยังไง
เอาถ้วยเล็กค่ะเอาเอาสองรส เอาถ้วยเล็ก
เออ ถ้วยเล็กเนาะ
ใช่
เออ
เอาช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ช็อกโกแลตด้วยครับ
ช็อกโกแลตด้วย อย่างนั้น่
นี
ของเรารับรองคุณภาพอยู่แล้ว
<laughs>
ถ้าเคยกินน่ะเดี๋ยวมาคนจะเคยกินก็มา
เออ อ้าวลองชิม
อร่อย
เป็นไงรสชาติ
อร่อย ไม่ไม่หวานเกินไปนะ
ใช่ใช่ไอติมมันต้องรสขนาดนี้แล้วมันจะกินได้เรื่อยๆ
ได้เยอะเลยค่ะ
ผมตอนนี้ยังขายถูกอยู่
อ๋อ
โควิดก็
เออ
โควิดใช่ไหมอันนี้
เลย เอาแค่ค่าไฟค่าอะไรหน่อย
อ๋อคุณลุงเป็นคนทำเอง
ใช่กำลังว่าแล้วให้คนลองกินดูเออเป็นไงเพราะ
ค่ะ อื ม
มันตอนนี้ก่อนนี้ไปปิดไอ้ขายอยู่หลังมอเชียงใหม่
มออ๋ออยู่หลังมอเหรอคะหนูมาจากเชียงใหม่
ครับ ครับแล้วเสร็จก็ตอนนี้โควิดไงก็เลยไอ้นั่น
อืม
คือตอนนี้เราขายไอ้ราคานี้คือต้องการให้คนกินทั่วๆก่อน
อื
และเอากำไรนิดเดียวแค่เอาค่าไฟค่าอะไร
ม อืมใช่อันนี้
อืมหอม
หอมกะทิแล้วไม่หวานมาก
เออ รับรองสองรสนี่คนชอบหมด
ใช
เออ่ที่
ใช่
เมื่อก่อนผมจะทำไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้วานิลาที่เอาหลายอันเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นเกินไปค่อยๆก่อน
ค่อยๆเนาะเลย
เออเขาบอกว่าถ้ารอดขุนจานมาเสร็จหมด
<laughs> ถ้าเป็นเขยลำพูนเลยใช่
อืม
เออก็จริงๆเขาพูดมาตายหมดเลย
ไหมคะ ช็อกโกแลตก็อร่อยค่ะอร่อยอร่อยทุกอย่าง
ไม่
ช็อกโกแลตเข้มข้น
ผมซื้อช็อกโกแลตอย่างดีมันแพงหน่อย
ค่ะ
ก่อนเราขายของเราก็เอาคุณภาพเลยเนาะบางทีกำไรนิดๆหน่อยก็โอเคแล้ว
เดี๋ยว
หรือว่าคนเชียงใหม่เขาบอกแต่บางบางกันเยอะที่เขามาเที่ยวลำพูนเขาก็เขาก็มาตาม
แวะมาชิมแวะ
ใช
ตาม
มากิน
่
ที่ที่ที่คาเฟ่ได้
ที่รีวิวใช่
อืม
เออ
<laughs>
ใช่แล้วก็ทีแรกเราก็พูดง่ายว่าเอ๊ะเราลองให้เขากินเราก็ถามทุกคนว่าเป็นไงโอเคไหมปรับอะไรอีกไหมเขาบอกไม่แล้ว
ดีแล้วนะคะอย่างของหนูหนูไม่ชอบกินหวานเนาะก็กินได้เรื่อย
เออเขาบอก เขาบอกเนี่ยพอแล้วไม่ต้องอะไรแล้วไม่บางคนเขาบอกอยากหวานนี้เราก็
ๆใช่
ทำมาร้อยคนดูสิคนเปอร์เซ็นต์อันไหนมาก
อื ม
อืม
แล้วแล้ว
พอดีก็
แน่นอนแน่นอน
ได้อันนี้
อันนี้
อืม
ก็เราก็เลยไม่ปรับแล้วไม่อะไรทั้งสิ้น
ทำมากี่ปีแล้วครับ
จริงๆเนี่ย หยุดร้านเนี่ยเอาก่อนนี้เก่าแก่ของลำพูน
อืม
และที่ ผมหยุดไปก็หยุดขายตังค์อ่ะเมื่อก่อนนี้อยู่ข้างนอกนู่นไอ้ห้องแถว
อืม
อ๋อ
แล้วก็เซ้งห้องให้เขา แล้วก็ผมมาซื้อบ้านซื้ออะไรตรงนี้
อืมอันนี้คือบ้านคุณลุงเลย
ใช่
อ๋อ
แล้วทีนี้ คนเก่าๆที่รุ่นรุ่นผมเนี่ยแล้วเขาเคยเห็นบอกทำไมไม่ทำอ่ะสูตรเก่าๆอยู่ไหม
ค่ะ อ่า
อืม
บอกมีจดเอาไว้อยู่หมดอ่ะ
อ่า
ทำไมไม่ทำที่ลูกจบ ไปเรียนออสเตรเลียกลับมาอะไรก็ยังไม่มีอะไรทำก็ลองให้
อืม
เปิดกลับมา
ลูก
อ
เปิดดู
อ่า
ืม
เสร็จแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้ลูกก็โทรมาเป็นไงพ่อพอดีเขาอยู่กรุงเทพ
อืม
ที่ติดโควิดด้วยอะไรก็เลยยังไม่กลับ
ค่ะ
อืม
บางทีก็อยากจะทำขายที่นู่นด้วย ก็เลยว่าแบ่งเพราะลูกมีสามสี่คน
อ๋อ
โอเคไปแล้วนะครับ
ครับครับโชคดีครับ
ครับไปมาอุดหนุนใหม่
ค่ะไว้มามา
ครับให้โชคดีโชคดี
<laughs> ครับ
ค่ะ ไอติม
ไอติมแวะกินไอติม
ยี่สิบบาท <laughs> เยอะมาก
<laughs> ใครแวะมาก็มาอุดหนุนลุงได้นะครับ
หวานน้อยด้วยกำลังดี กินได้เรื่อย
<laughs> ไป ไปร้านเฟ
ๆอันไหนอร่อยกว่ากันช็อกโกแลตหรือกะทิ
ชอบช็อกโกแลตนะเข้มข้นดี
ยูชอบกะทิ เพราะเราไม่ค่อยสายช็อกโกแลตเท่าไหร่
อืม
ปะเดี๋ยวไปต่อ
แต่กะทิก็อร่อยอะกะทิก็อร่อยอร่อยทั้งสองอันแหละลุงทำนิดเดียว ไปเดี๋ยวไปร้านกาแฟ let's go
ดู
นี่ร้าน keep hq นี่
โอ้โหทางเป็น
เห็นไหมเห็นทางเดินแล้วงงไหม
งงสิ
เออเขายังงงเลย เนี่ยเราเห็นเขาว่าคีป
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยเขาก็ยังงง โอ้ของแสนล้าน
แต่โซดานะคะลูก แล้วก็เอสเปรสโซ่ ร้อนร้อนอะไร เป็นคั่วอะไรคะเอสเปรสโซ่ คั่วกลาง คั่วกลาง ขมมาก
ร้านนี้เพลงจะตืดๆหน่อย
ตืด
<laughs> เพลงเสียงดังนิดนึง อืม
กล้องมันอยู่ตรงนี้ เราก็จะมองมันจะแปลกๆนิดนึง
ก็รอกาแฟนะครับจากร้าน keep hq
เพลงจะตึบๆนิดนึง
คนเยอะอะไรแอร์เย็นคนเยอะ
แอร์เย็นฉ่ำ
ก็ใครมาลำพูนแบบนั่งชิลๆก็มานั่งที่นี่ได้ นั่นนะเดี๋ยวพาไปทัวร์ร้าน ไป เออขิงไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ก็สดชื่นอยู่นะ
สดชื่น ได้อยู่ ไปดู
ออกจากร้าน keep hq นะครับผม เดี๋ยวไปไหนต่อ รอดูกัน หาอะไรกินก่อน <laughs> หิวหิวหิวใช่ไหม
หิวใช่หิว
เออไปหาอะไรกินเนี่ย อ่า ถ้าแดมจบวันนี้ด้วยร้านแกงกะหรี่นะครับร้าน crazy curry
จากลำพูนสู่เชียงใหม่
จากลำพูนสู่เชียงใหม่
อืม
<laughs> ไปกินข้าวกัน สวยดีมีตุ๊กตุนเยอะ
จะดังจะอยู่กับเซเลอร์มูนก็ย่อมได้
มาริโอ
เนี่ยเนี่ย
โดเรมอน
โดโดเรมอนไม่มีมีแต่โนบิตะ
โนบิตะ
เนี่ย แต่ถ้าแบบคนนี้เล่นฆ่าเวลาแล้วก็คนละสี
<laughs> อยากอยากอยาก มาแล้วแกงกะหรี่หมูทอด
ใหญ่กว่าหน้าอีก
ใหญ่เบิ่มมากเลยดู
เทียบกับเทียบกับหน้ากาก
เทียบกับมือเต็มจานพอดี สุดยอดดู ไข่ข้นแล้วก็หมูตุ๋น โอ้สีของซัมซุงยังสวย
คิดว่าจะหมดไหม
ไม่หมดแล้วเสร็จเรื่องเดทเรื่องเดทก็กินต่อ กินได้
กินได้
เงียบ
หืม ค่ะ
นี่ฮะตัวผักดองอร่อย เงียบเงียบ บาย ขอตัวไปกินก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันท้ายคลิป
เสยเหนียนคนกินสองจานอือหือ
ปลาเกลี้ยงเรียบร้อยสองจานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ส่วนนี้เล่นเกม อย่างจริงจัง ไม่อยากได้สีเหลืองมาอันนะสีเหลือง
อืม น้ำเงินไหลลงมานี่
สุดยอด เอ
Twenty minutes later.
เออเก่งอ่ะ ไปได้แล้ว เอ้ยสีชมพูมาสีชมพูลงมาเคาะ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 
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
อีกเม็ดเดียว
เลยเม็ดเดียวเม็ดเดียว
ไม่ได้ไม่กลับ หนึ่ง
หนึ่งสองสามเอ้ยโหเป็นสูตร
สอง
คลิกใหม่อีกทีก็ได้
ถามว่ามีคนเล่นได้ไหม แย่งตี เหลืออีกเม็ดหนึ่ง เออหนึ่งสอง
มาแล้วมาแล้วข้างๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่งลุ้นจนเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
<laughs> เอ้ยมาแล้วชมพูมาแล้ว
มันยิ่งกว่านี้อีกอะ
อ่าเข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวมามันจะมาดิ
เดี๋ยวมันสิค่อยๆต่อย
อ่าเด้ง เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เย้สำเร็จแล้ว เอ
ขอใส่หน้ากากด้วยนะคะหน้าเยิน
นั่งเคาะกอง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 
นั่งเคาะอยู่นานมาก
ขอโทษลูกค้าคนอื่นด้วยนะครับ
ระหว่างรอ
<laughs> เอ
วันแรกอะค่ะแสดงว่าเจ้าของก็ยังเล่นไม่ได้
เย้
อ๋อใช่ใช่
ยา
เหมือนมันแบบพอมันไม่ได้มันหงุดหงิดก็เลยหันมาทำไมแอร์มันร้อน
ไปสำเร็จแล้วกลับบ้านได้
มันมันต้องค่อยๆเคาะค่ะเพราะว่าไอ้ตัวที่มันติดอยู่ข้างล่างอ่ะมันเหมือนเป็นสุญญากาศเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆค่อยๆเคาะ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 ให้มันร่วง ละเอียด คืนยังคุยกันอยู่เลยใครยังไม่ทำไม่ได้เลย
ยอด very good
คือระหว่างรอกินจานที่สอง
<laughs> เอออันนี้เรียบร้อยแล้ว เช็คบิลกลับได้
จบวันจบคลิป คลิปลำพูนสู่เชียงใหม่
<laughs>
<laughs> เกือบจะจบที่ลำพูนแล้วแต่แปลกร้านเขาปิด
เออเสียดายร้านข้างๆปิด
เสียดาย เดี๋ยวรอบหน้าไปลองใหม่ถ้าได้ไปอีก
ใช่วันนี้ก็อร่อยทุกร้านเลยนะ ดีที่สุดคือร้านจอยนะแนะนำร้านจอยกาแฟอ่ร่อยนะ
ใช ร้านกาแฟจอย
อืมแล้วก็
ราคาน่ารัก
เออราคาน่ารักแล้วก็ราคากาแฟอร่อย ส่วน
ก๋วยเตี๋ยวข้างล่างก็โอเคนะ
เออก๋วยเตี๋ยวข้างล่างก็โอเค แล้วก็ตัวร้านคีปร้านคีปก็แอร์เย็น
แอร์เย็นเพลงถ้าคุณชอบฟังเพลงก็เออก็โอเค
นะ อืม แล้วก็ร้านแกงกะหรี่
ดีมาก
Crazy Curry นะครับถ้าใครชอบกินแกงกะหรี่ก็แวะมาได้นะ
ดูสิ ใช่มีของเล่นค่าเวลา
ใช่แนะนำหมูทอดอร่อยนะครับ บ๊ายบาย
ไว้คอยดูว่า vlog รอบหน้าเราจะไปไหน
ใช่ใช่ อันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับ